ดีค่ะ ยายเด็ก วันนี้นะคะจะมาติดตามผลของคุณยายสนมนะคะ จากที่เราได้สเต็มเซลล์มาให้คุณยายแล้ว4กล่องผลเป็นยังไงเรามาถามอาการคุณยายดูเนาะ ยาย เป็นจังไดเนี่ยจ้ากินไปแล้ว
ดีขึ้นนิดหน่อย
ดี
ยกแขนขึ้นได้มาอยู่น้อยเนี่ย
อ่ะย กให้ลูกเบิ่งนะ
ได้ซ้ำนี่แหละ
ได้ซ้ำนี่บ่
ออกจากนี่มาได้ซ้ำนี่
โอ้ซ้ำนี่สังเกตนะคะครั้งที่แล้วนกจะจับแขนคุณยายเนาะแล้วทิ้งลงอย่างนี้นะตอนนี้คุณยายไม่ให้ทิ้งเลยเด้คุณยายต่อสู้กับแขนข้างนี้กับนกแล้วนะคะตอนนี้
ไอ้ที่มันกำไว้ที่กำเลยแล้วเนี่ย
จำได้ปะ
กำได้ซ้ำนี่แหละ
โอ้กำได้ซ้ำนี่ น้องนิวดูนะคะว่าคุณยาย มีอาการเป็นจังใดแน่กินแล้วดีขึ้นหรือว่ามันเป็นจังใด บอกให้ลูกฟังนะ
มันเบา ตนเบาตัวแล้วก็หันใจ โล่ง
อ๋อหายใจโล่ง
นอนหลับ
นอนหลับ
3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงหลับตล
โอ้หลับยาวเลยแม่นบ่จ้ะ
อดแจ้ง
อ๋อ
แล้วตอนตี 1 ตี 2ไปหอตลอดแจ้ง ตื่นตี 5
ตื่นตี 5ก็คือ
เราก็มาออกกำลัง
จ้ะ ออกกำลังแม่นบ่ค่ะ
ออกกำลังของมือ
กลางคืนมันเหยียดได้
แต่มันเบาขึ้นแม่นบ่
เบาขึ้นนิดหน่อย
เบาขึ้นนิดหน่อยแขนมือนี่เหยียดได้บ่มือนี่เหยียดได้บ่
เหยียดได้อยู่ยังมันคืนยังก็
โอ้ยามมื้อคืนเหยียดได้
อังก็เว้นมันแข็ง
ยามมื้ออย่างเว้นมันแข็ง
มันคันไหมคะ
คันทำบีบ มันก็อ่อน
มือก่อนเฮ็ดจังซี่ได้บ่ก่อนที่จะกินอันตัวเนี่ย เฮ็ดได้บ่
เอาขึ้นมาได้แล้วมันก็ดูซื่อสิล่ะ
โอ้ออกขึ้นบ่ได้แต่กินตัวนี้ไปแล้ว4กล่องแล้วยกขาให้ลูกเบิ่งนะ
มันลงได้เยอะแล้ว ลงได้สำนีละ
ยกได้ซ้ำนี่ แต่เบิ่งว่ามันยกได้หลายกว่าเก่าหรือว่ายกได้ซ้ำเก่า
มันอยู่เพราะมันก็ยังได้ซ้ำนี่ คันซอยทั้งสองขาก็ถ่วงหัวพอละ
โอ้ แต่ว่ามือนี่ยกขึ้นได้เนาะ
ยกได้ซ้ำนี่ตอนนี้เวลาเขาบริหารก็ถ่วงหัวพอละซอยกัน
ยกขึ้นได้ซ้ำนี่
ถ่วงหัว
ยายยกขึ้นใส่หัวให้ลูกเบิ่งนะ
ท่าเนี่ยเอาบ่ได้ถ้านอนอยู่เห็นได้อยู่
โอ้ต้องทานอนแม่นบ่
ท่านอน
ทานอนเอาได้อยู่จ้ะ อันนี้คุณยายสนมนะคะกินสเต็มเซลล์ไป4กล่องนะคะให้คุณยายกินไป4กล่องแล้วผลก็คือคุณยายยกแขนได้4กล่องนี้คุณยายกินไปทั้งหมด15 วันนะคะ4กล่องคุณยายกินไป15 วันนะคะที่เราให้คุณยายได้กินสเต็มเซลล์ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็คือเป็นสเต็มเซลล์ที่ช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายที่มันเสื่อมนะคะให้มี เซลล์ที่แข็งแรงขึ้นนะคะ มันไหลไปตามเส้นเลือดในร่างกายนะคะ คุณยายจะมีอาการคันนะคะ เพราะว่า
คันหลายคันบ่หลับได้นอน
เพราะว่าเลือดมันทำงานนะคะ ตรงที่คุณยายบอกว่ามันไม่
แข้งขาว่าคันมันคันน้ำมูนี่
มีความรู้สึกนะคะ
คันน้ำมูนี่ คันน้ำเอวมันแพ้ผ้าอ้อมบ่ก็เลยซื้อกางเกงมาใส่ อันนี้มันเป็นอะไรมันคือยังไง
เซลล์มันทำงาน
อันทั้งสองข้าง
ค่ะเซลล์ทำงานนะคะ จากการทำสเต็มเซลล์ของเราตัวนี้นะคะ เดี๋ยว วันนี้อาการคุณยายค่อนข้างที่จะ เป็นที่น่าพอใจของลูกหลานนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ ว่าหลังจากที่คุณยายทานไปแล้ว4 กล่องเนี่ย หลังจากนี้ไปอีกสักประมาณ2 อาทิตย์ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามผลอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนมัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น่ารัก